สวัสดีเอาฟ้าวฟ้าว สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่กับน้องต้นหนาวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องต้นอ้อค่ะ
วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปออกทริปที่เขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เรากับต้นหนาวนะคะ จะไปออก
ออกทริปค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปดูกันเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเราก็จะไปดูเพื่อนๆกินข้าวก่อนค่ะ ไปดูกันเลย
ไปค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูเพื่อนๆกินข้าวนะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปดู
กลุ่มของเรา
สมาชิกของเราค่ะว่ามีใครบ้างค่ะไปดูกันเลย
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิติการชัวเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัณฑนาพรรัชพงษ์รัตน์
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวชฎาภาประธานภูมิค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจิรดาคนหารค่ะ
สวัสดีครับธนพัฒน์คงงามเข้าปั้นครับ สวัสดีครับธนรงค์ล้วนธนโรจน์ฟอยครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวจารุวรรณบุษดี
ส่วนสมาชิกคนสุดท้ายนั้นของพวกเรานะคะ นั่นก็คือตากล้องของพวกเราเองค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวปิยมาศเบลทองค่ะ
ไปดูเพื่อนๆกินข้าวค่ะ เตรียมแบบกินข้าวแบบเตรียมขึ้นรถไปนะคะ เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่เขาสวนกวางแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปรีวิวว่าเขาสวนกวางมีอะไรดีบ้าง ตอนนี้นะคะพวกเราก็กำลังจะไปดูแมวน้ำนะคะ รีวิวสัตว์ ตื่นเต้นมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะเดินไปดูแมวน้ำนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น้องไออินนะคะกลุ่มของเราเอง อันนี้ก็กลุ่มของเราเองนะคะ นี่นะคะ คือกำลังเดินอากาศร้อนมากค่ะเพื่อนๆโอ้ เด็กเยอะมากค่ะ เด็กเยอะมาก อันนี้ก็คืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะไม่ใช่กลุ่มเรานะคะพวกนี้มันเป็นพวกใครนะ คุณเลย อันนั้นคือแยกไปนะคะพวกอันนั้นก็ไม่รวม เป็นยังไงคะรีวิวหน่อยค่ะเป็นยังไงคะร้อนไหมคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปดู แมวน้ำก็คือเป็นเพื่อนของต้นหวานนะคะต้นหวานนะคะ
ใครต้นหวานคะมีต้นหนาวค่ะ
อ๋อต้นหนาวใช่ไหมคะ เพื่อนของต้นหนาวนะคะ
ตอนนี้นะคะคือเด็กๆเยอะมากเลยค่ะทุกคน ร้อนไหมคะพี่ ร้อนไหมคะพี่ต้นอ้อร้อนไหมคะ
เราร้อนมากเลยค่ะ ก็คือบรรยากาศก็คือจะมีแต่เด็กๆนะคะทุกคน
เด็ก8 ขวบ ตอนนี้นะคะเราก็ดูแมวน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะเราก็กำลังจะไปขึ้นรถรางกันนะคะเพื่อไปดู สัตว์หลายๆชนิดค่ะที่ในเขาสวนกวางค่ะใช่ไหมคะพี่ต้นอ้อ
เออเขาไม่อยากได้เร็ว ใช่แล้วค่ะ
ดูสนุกดูแมวน้ำสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
มันทำเพราะมันกินปลาค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงคะพี่อาอิงจากดูแมวน้ำเสร็จเป็นยังไงคะ
น่ารักมากค่ะแมวน้ำตก
เป็นยังไงคะดูแมวน้ำเสร็จ
น้องน่ารักมากตอนเวลาตก
เป็นยังไงคะสามสาว
สนุกมากเลยค่ะชอบแมวน้ำตก
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะไปขึ้นรถรางค่ะ ขอขึ้นรถรางนะคะใช่ไหมคะคุณหยดน้ำ เป็นยังไง รีวิวหน่อยค่ะตอนมาถึงเป็นยังไง
อาการแบบว่าก็ดีนะคะ
แล้วก็ยินดีต้อนรับครับนักเรียนกับอาจารย์ครับผม เข้าสู่สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ สวนสัตว์ขอนแก่นที่ 2,986 ไร่ครับผม สวนน้ำของพี่เด้อเด้อครับผมก็อยากของพี่นะครับผม ถูกเอาไปเลยด้วย ลุกไปก็ลง ตัวจริงก็จริงเวลายืนอยู่ใกล้กันพี่ดูหัวใจครับ สังเกตกระจกมักส่องกระจกนะมักสวย ยังไม่ยืนอยู่ใกล้กันนะครับยังไม่เจอเลย
อันนี้คืออะไรคะคุณหยดน้ำ อุ้ยเหมือนคุณปอยเลย
เหมือนกับปอย
ปอยเพื่อนเมืองปอย ปอยมูเมือง โอ้โห say hello เพื่อน เออ say hello เพื่อน เออ อย่างนี้ก็ เป็นยังไงคะ พี่ต้นอ้อเป็นยังไงคะมันน่ารักไหมคะ
น่ารักมากเลยค่ะ โอ้ยดูน้ำรีวิวไหม
เดี๋ยวน้ำรีวิวหน่อยว่ามันเป็นยังไงสวนสัตว์
มันหน้าเหมือนเราเลยค่ะน่ารัก
เออ
หน้าเหมือนเราเลยค่ะน่ารัก
เรามาดูอะไรกันคะพี่น้ำ
มาดูสิงโตค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อันนี้ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่ รีวิว
มันเป็นภาษา
ของคนที่แบบ
คนตาบอดเด้
ครูให้สาระหน่อยครูให้สาระ
เอาตาเมียน
ไม่ครูให้สาระหน่อยพวกหนูถ่ายคลิปส่งอาจารย์
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้ากรงสิงโต ที่เห็นอยู่นะครับ สิงโตตัวนั้นเป็นสิงโตตัวผู้นะครับ เราจะสังเกตตรงแผงคอเขาจะมีขนขึ้นหนา ส่วนสิงโตตัวเมียเขาจะไม่มีแผงขนที่คอเข้าใจไหมครับ เห็นไหม เห็นแล้ว
ครูคืออ่านให้ฟัง เออครูอ่านหน่อย โอ้เออเออ
ตาบอด โรงเรียนห้วยเครื่องวิทยาคมจังหวัดอุดรธานี
อุ๊ย เราเจอเพื่อนพี่ต้นอ้อแล้วค่ะทุกคน มันจ้องตามันวาวเลย
ครูคะมันกำลังผสมพันธุ์กัน
ไอ้ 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 อายคนหน่อยเว้ย อย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิมึง ไอ้มึงลุกขึ้นดูที่มีใครมาจับดูเราหรือเปล่า ตอนนี้ขึ้นไหนละ โอ้ ตั้งนานนะเป็นตะเมอยแต่ว่า เอาเรียบร้อยแล้ว รับล่ะ
นี่เสียมาโจรสิเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
นั่นแหละเขาเนาะ เอามากินนะ คุยตั้งเรื่องเขาเนาะ เออไม่รู้
อุ้ยน่าชอบนะ
ไปแล้ว แล้วกูสีขาวมันมา โอ้ หนักไปไหมเนี่ย เอา จะไม่ดี จะไม่ดี รถขึ้นมา เป็นไงบ้างล่ะ เป็นนัก ไม่มีตัวบ้างด้วย
นี่ครับ
อนาคตที่สดใส พัฒนาเจ้า พัฒนา พัฒนาอนาคตครับ ยังไม่ถึงเดือนไปแล้ว 40 โล
ว่าเขาสวนกวางก็เห็นกวางให้ตัว
ไม่พอได้กัน
แล้วอย่างผมถามว่าเขาสวนกวางก็เห็นกวางให้ตัวขาว
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ถูกเงาเลยเสียเล็กเลย ลุกไปก็เลย ตัวจริงก็จริง เวลายืนอยู่ใกล้กันคือรูปหัวใจนะครับ สังเกตกระจกนะครับกระจกนะสังเกต ยังไม่ยืนอยู่ใกล้กันนะครับยังไม่เจอเลย